ถ้ามึงไม่มีเงินมึงอย่าห้าวงานแต่งกูไม่ได้จัดแค่หลักหมื่นกูจัดเป็นหลักแสน
ผู้ใหญ่บ้านทางบ้านหนูก่อนที่เขาจะเปิดกล่าวเปิดงานการแสดงเขาก็ได้บอกแล้วว่าถ้าใครตีกันทะเลาะวิวาทกันจะได้ให้จ่ายค่าวงดนตรีแล้วป้ายก็ติดชัดเจนค่ะ
แสดงว่าเคยมีคนไปเล่นแล้วมันมีวิวาทกันอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะตอนแรกหนูก็เต้นอยู่กับเพื่อนธรรมดาแล้วทีนี้เพื่อนมันมองไปเห็นว่ามีกลุ่มวัยรุ่นเพื่อนก็เลยเดินมาบอกเฮ้ยมึงมันจะมีการทะเลาะวิวาทเกิดขึ้นมึงเอาตำรวจกับอปพลไปไว้ฝั่งนู้นหน่อยผ่านไปอีกสักประมาณ10 นาที แล้วนายซัดดำนี่แบบมันเริ่มมั่วกันขึ้นพ่อหนูก็เลยเดินเข้าไปกะจะเข้าไปเคลียร์เขาเป็นคนต่อยพ่อหนูก่อนพอต่อยแล้วตำรวจก็เลยดึงตัวซัดดำออก
วงก็แตกเลยถูกไหม
ใช่หนูก็เลยสั่งยกเลิกไปเลยสั่งยกเลิกวงดนตรีแล้วเขาเดินไปร้านขายของไปเตะพัดลมเขาคนที่ขายของอยู่เป็นผู้ชาย
ครับ
แล้วทีนี้เขาก็เลยถามว่า เอามึงเตะพัดลมกูทำไมมันก็พูดประมาณว่าหรือมึงจะเอาอะไรก็เลยกระโดดจะต่อยเขา
เขาเดินมาแล้วเขามาทำอะไรกับพัดลมผมนี่แหละแล้วมันก็ล้มผมก็เลยไปถามเขาว่าทำไมทำแบบนี้ทั้งที่ผมไม่มีเรื่องกับเขา แล้วผมเลยเดินไปถามเขาอีกเขาก็ไม่พูดผมเลยเอามือสะกิดหลังเขาเขาเลยหันกลับมาแล้วก็ถามผมว่ามึงจะเอาไงกับกู แล้วพอเขากระโดดเข้ามาปุ๊บ แล้วแฟนผมก็จับผมไว้แต่เขาต่อยมามันโดนน้องสาวผมแล้วจะมีไอ้ลุงแถวบ้านผมนี่แหละเขาจะไปห้ามแล้วเขาก็กระโดดถีบลุงเขาอีกคนอ่ะตำรวจเขาก็เข้ามาควบคุมเลยทีเนี้ยผมก็ไม่เห็นละผมก็เลยเก็บของกลับมาบ้าน แล้วก็กำลังจะเก็บของเข้าบ้าน แล้วผมก็ได้ยินเสียงเท้าวิ่งมาผมก็เลยหันมาอีกทีเขาก็จะฟันผมแล้วผมก็เลยโดดถีบเขามันก็เลยถูกแขนเขาพอดีมีดเขาเลย หล่น
คือตามไปฟันที่บ้านเลยเหรอ
ใช่ครับผมยืนอยู่ในบ้านผมนะพี่ถ้าผมจะแจ้งความเขาผมก็แจ้งได้นะแต่ผม สงสารพ่อกับแม่เขา ผมเลยไม่อยากทำ
ตอนนั้นซัดดำดูมันเมาไหม
มันเมาค่ะ
คนแถวนั้นเขารู้จักเขาดีใช่ไหมซัดดำเนี่ย
รู้จักค่ะทุกงานงานไหนงานนั้น
งานไหนงานนั้นคือต้องมีเรื่อง
ใช่
ตอนที่คุณไปเนี่ย ไปกับใครแล้วใครเขาเชิญ
ก็ฝั่งเจ้าภาพนะครับก็มีเชิญด้วยวาจานะครับเชิญครอบครัวผมไป
อ๋อเชิญครอบครัวผมไปแล้วไปกันหมดทั้งบ้านไหม
ไปกันหมด
คุณแน่ใจนะคะว่าคุณไปหมดครอบครัวคุณจำคำนี้คุณไว้ดีๆแล้วรอฟังคลิปตอนที่ไปบ้านผู้ใหญ่บ้าน
ตอนที่หน้าเวทีก่อนจะมีเรื่องใช่ไหมครับ แบบก็เต้นที่หน้าเวทีก็เต้นชูนิ้วกันธรรมดาเนี่ย
เออ
ก็ไม่ได้ทำอย่างที่เขาว่ากันนะ
ไปชูนิ้วกลางหรือเปล่า
ไม่ได้ชูครับพอเดินหนีออกมาเจ้าภาพก็เดินมาเปิดผมเลย
เจ้าภาพคนไหน
ก็พ่อทางเจ้าบ่าวเจ้าสาวครับ
พ่อเขาเปิดยังไง
ต่อยด้านหลัง
แล้วบอกผลักอก
ไม่ได้ผลักใครเลยครับผมไม่ได้ผลักใคร
ไม่คุณบอกว่าพ่อเจ้าสาวเป็นคนผลักอกคุณก่อนค่ะตอนที่คุณให้ ไอสัมภาษณ์กับนักข่าวค่ะแล้วพอมาวันนี้คุณบอกว่าพ่อดิฉันเป็นคนต่อยหลังคุณ
จำได้ไหมไปเตะพัดลมที่ร้านร้านหนึ่งเขา
อ๋อจำได้ครับจำได้
ไปเตะพัดลมทำไม
ไม่ได้เตะครับไม่ได้เตะ มือไปโดนล้มเฉยๆครับ
แล้วคุณไปต่อยผู้หญิงคนนั้นไหมที่ร้านพัดลมอ่ะที่คุณไปเตะพัดลมอ่ะ
อันนี้ก็ไม่ได้ต่อยนะครับ
หลังจากนั้นก็บอกคุณกลับไปเอาอีโต้ที่บ้านมาไปเอามาทำไม
ก็ไม่ได้ฟันใครนะครับก็เอาไปก็ไปร่วงไว้เฉยครับ
เราไม่ได้เอาคนไปกระทืบเขาใช่ไหม
เราไม่ได้เอาคนไปกระทืบเขาค่ะเราได้เข้าไปเตะเขาตอนที่รู้ว่าเขาต่อยพ่อแล้วก็เดินไปต่อยน้องผู้หญิงคนที่ขายของในงาน
ใครไปเตะเขา
คนที่ไปเตะเขาก็คือเพื่อนเจ้าบ่าวนี่แหละค่ะแล้วเขาบอกไม่ฟังเขาลั้นพวกหนูก็เลยไปเตะ
มันบ่มีผู้ตีมันหนูไม่ทำให้ขาเขา
ยืนไม่ได้ก็ควรจะเอาลูกกลับบ้านแล้วตั้งแต่ที่แรกแล้ว
ถ้าเฮานี่สองสั้นสามสั้นก็มันสิบ่ถึงบักแม็กมันเลยถือกี่น้องปางกำปั้นใส่ บ่ได้ตีบักแม็กบ่ได้แตะมันจักหน่อยเลย แต่น้องมันยังว่าบักแม็กบ่ได้ตีเนาะมันก็มาตีแล้วมันเอามีดมาฟันอยู่เฮียนแม่นบ่เฮาป้องกันตัวแม่
ตามที่เขาบอกว่าเขาไม่ได้ไปฟันพี่คนนั้นจริงๆแต่แม่พี่คนนั้นบอกเขาว่าฟันตอนแรกก็คิดว่าแบบเขาจะมีคำขอโทษให้เราสักคำในเมื่อลูกเขาผิดจริงแล้วไปงานเราอะไรประมาณนี้ แต่ไม่มีแม้แต่คำขอโทษสักคำจากปากของพวกเขาค่ะ
วันนี้คือคุณต้องการเรียกค่าเสียหายถูกไหม
ใช่ค่ะ
เท่าไหร่ฮะ
85,000 ค่ะ
85,000 คือค่าวงดนตรี
ใช่ค่ะ
มีเงินจะจ่ายให้ไหม
ไม่จ่ายครับ
เพราะอะไรซัดดำถึงจะไม่จ่ายเขา
ก็ผมไม่ได้เป็นคนผิดไม่ได้เป็นคนเริ่มเลยครับ